สวัสดีครับ วันนี้ร้านไฮโลช่างเชียรสมุทรปราการนะครับ ก็ได้รีเวทร้านใหม่นะครับ ก็ได้ย้ายร้าน จากหน้าร้านนะครับ มาอยู่ที่บ้านตัวเองนะครับ ก็ช่วงนี้โควิดนะครับ ก็ขอย้ายร้านเข้าบ้านก่อนนะครับ ก็ยังมีร้านเปิดเหมือนเดิมนะครับ ร้านไฮโลช่างเชียรสมุทรปราการนะครับ ร้านอยู่หมู่บ้านพฤกษา สี่สิบเจ็ด ทับสองนะครับ ก็ย้ายมาอยู่ห่างจากร้านเก่าก็ประมาณโลนึงนะครับ เข้ามาข้างในนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ร้านไฮโลช่างเชียรสมุทรปราการก็ยังขายเหมือนเดิมนะครับ อุปกรณ์ก็ยังมีครบเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจติดต่อก็มาร้านไฮโลช่างเชียรสมุทรปราการได้เหมือนเดิมนะครับ มีโต๊ะทำงานแก้งานได้นะครับ สินค้ามีหลายอย่างนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองแวะเข้ามาชมได้นะครับ เบอร์ติดต่อก็ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หก เก้า ห้า สาม สอง สี่ หรือเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ห้า เจ็ด สี่ เบอร์หนึ่งก็ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สาม ศูนย์ สี่ สอง สี่ สอง นะครับ ร้านไฮโลช่างเชียรสมุทรปราการนะครับ นี่นะครับ ทางร้านเราก็ มีของครบหลายอย่างหลายรายการนะครับ ท่านใดสนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ เข้ามาเลยนะครับ นี่นะครับ หน้าร้านเรานะครับ ก็ขอย้ายเข้ามาที่บ้านนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สินค้ามีหลายอย่างนะครับผมจะเปิดให้ชมนะครับ มีหลายๆอย่างนะครับ นี่นะ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ร้านไฮโลช่างเชียรสมุทรปราการนะครับ ก็ตัวผมรีวิวเองนะครับ ก็ช่วงนี้โควิดนะครับ ก็ไม่ได้รีวิวให้ลูกค้าดู นานแล้วนะครับ เบอร์โทรตามที่ผมแจ้งแล้วนะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด สาม ห้า ศูนย์ ห้า สี่ เก้า เก้า ห้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ เบอร์นี้ก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้หน้าเพจนะครับ หรือหน้าช่องผมนะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ ที่กดติดตามกดกระดิ่ง Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นคลิปคลิปต่อไปผมจะลงให้ดู เรื่อยๆนะครับ ร้านไฮโลช่างเชียรสมุทรปราการนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ